สวัสดีครับ ผมชื่อนายเตชาวิทย์ พานิชกิจการกุล นักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาชั้นปีที่ สี่ หมู่ สี่ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ เพิ่มรูปภาพนะครับใน e-learning นะครับ โดยใช้โปรแกรมของ Moodle นะครับ ครับผมสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าสู่ระบบเลยนะครับ แล้วก็มาที่รายวิชาเรียนของฉันนะครับ คลิกเลยครับ ในที่นี้นะครับผมก็ได้จัดทำรายวิชาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรามาคลิกตรงเริ่มการแก้ไขในหน้านี้นะครับ อยู่ด้านขวามือของเรานะครับ คลิกเลย ก็จะปรากฏคำว่าแก้ไขนะครับ ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกตรงฟันเฟืองนะครับ แก้ไขบทคัดย่อนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นให้เราคลิกเพิ่มหรือแก้ไขรูปนะครับ คลิกเข้าไปเลย Fit or Upload นะครับ ก็คลิกเลย แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ในที่นี้นะครับผมก็ได้เตรียมรูปภาพไว้แล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกตรงรูปภาพ แล้วก็ Open ได้เลยครับ จากนั้นก็คลิก Upload นะครับ ครับผม รูปภาพก็จะมาอยู่ในตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ให้เราตรวจสอบดูนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้คลิกเพิ่มนะครับ โอเค ภาพของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ในที่นี้นะครับผมต้องการให้รูปภาพมันแสดงตรงกลางนะครับ ผมก็เลือกคลิกตรงตัดกลางนะครับ โอเค แล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ รูปภาพของเรานะครับก็จะมาอยู่ในบทเรียนของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับคลิกปิดการแก้ไขหน้านี้ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้รูปภาพนะครับมาอยู่ใน e-learning เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ